ดวงผู้ใดใดก็ได้เด้ออยู่ในนี่แหละบ่หนีจากนี่เลย
จับคู่เขียนไว้นำว่าจับคู่เอาคือ บ่เอากระดาษ
แต่ว่าเก่ามากอยู่เก่าวงในล่าสุดเลยนะครับ
คันไม่มี ครับ
อ๋อ
ล่าสุดสุดล่าสุดเลยวินาทีสุดท้าย
ค่ะ
สวัสดีครับ FC ครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับอ่าเลขด่วนจากลับจากวงในครับปูใหญ่เพิ่นโทรมาบอกอ่าห้าสิบล้านงวดแรกแตกครับ FC ครับ FC หลายๆคนร่วมกันแล้วนะครับเนาะได้ถวายปูห้าสิบล้านครับ FC ครับงวดที่สองหนึ่งศูนย์เก้าเข้าเต็มเต็มๆเป็นสามตัวตดงวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับเริ่มเป็นเลขลับเพิ่นส่งมาหวยลับเพิ่นเพิ่นถามบรุษปากมาเพิ่นสิบบอกผู้ใดนะครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะเอาบาดนี้ไปฟังอาจารย์โอเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับ
FC
อืม
สวัสดีค่ะ อาจารย์โอ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์โอครับ
คือว่าสายดวงมาจากวัดดัง
เอา
สายด่วนครับ
บ่ค่ะ
สายด่วนมาจากพาไงนะครับ ที่ออกหาสิบล้านได้อพี่น้องเด้อ
อัน ที่ โอที่ไปที่มานี่กันอยุหันเพิ่นเคยออกหาสิบล้านบ่อาจารย์
แมนครับต่อหาสิบล้านมาไงกับสามตัวตัวนึงอย่างเลยครับ
อืม
เพิ่นถูกหาสิบล้านเอ๊ะ
อืม อืม
ลูกศิษย์อยู่ในวัด
แมนครับ
อืมปัดโทปัดโท
เป็นเลขในวัดด้วยบ่ค่ะนี่
เป็นเลขในวัดเลยครับ จากหลวงปู่ใหญ่เลยครับ
โอ้หลุดวงในเพิ่นตัวนี้
บาด อืม
เลข
วงในเลยครับวงในเลยล่าสุดเลยเลยพี่น้องเอาให้ท่านเด้อ
เลขลับบ่อาจารย์ เลขลับบ่ครับ
ค่ะ
ครับเลขลับเลยครับด่วนด่วนเลยตอนนี้เลย
โอ
อ
อืม
้
ืมเพิ่นปล่อยกันสิบโมงแล้วเนาะก็ทันอยู่ดอกเนาะ
อืม
บ่มีผู้ใดบอกเลยครับ อันนี้ก็คือหูเฉพาะภายในนะครับอันนี้ถ้าได้บอกไปทุกคนเลย
โอ
โอ้โธ
เลขลับภาย้ใน
เลขลับภายในตัวนี้
ครับครับครับ
FC หัวยินก็อย่าปากเด้อซั่น
อืม
ครับครับครับ
อืม
เฝ้าติดตามเด้อพี่น้องกันผู้ใดบ่ได้เบิ่งเด้อ
อืม
อันนี้คือเลขในวัดเด้อค่ะ
แม่นแม่นเลขจากองค์ปู่ใหญ่เลยนะครับ
อาจารย์โอหลุดวงใน
ปู่ใหญ่เพิ่นมาบอกเด้อ
โอ้โหองค์องค์ไงเพิ่นมาบอกเลย
อ่าเพิ่นฝันบอกอาจารย์
แม่นที่เพิ่นได้หาสิบล้านแล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้านะครับ ล่าสุด
อืม
ฮะฮะ
งวดนี้ก็คือต่อเลยครับ ต่องวดเลย
เพิ่นฝันบ่หรือว่า
อ่าเพิ่นเพิ่นบอกเองเลยครับ เพิ่นที่ออกปากเองเลยครับบ่
โอ
อืม
บ่มีผู้ใดถามเพิ่นได้ครับ
้
อืม
เพิ่นเลขหลุดปากปูใหญ่
อืม
แม่นครับหลุดปากออกมาเลยครับ
ทางอุบล เขาถูกทุกงวดได้บ่อาจารย์
แล้วเพิ่นก็ให้โชคลูกหลานนะครับ ผู้ใดมีสายบุญน้ำกันเนาะครับ
ถูกดูบ่ค่ะเลขหลุดปูเนี่ย
บ่พลาดเลย
ทุกงวด
บ่พลาดครับ
โอ้คันคันเพิ่นหลุดออกมาจังซี่บ่มีพลาดเลยบ่อาจารย์
อืม
บ่มีขาดเลยครับบ่มีพลาดเลย
อืมงวดงวดที่แล้วเพิ่นก็หลุดเอาสิเอาสิออกมาบ่50ล้าน
อืม
แม่นครับว่าสิเพิ่นก็รู้จังซี่ออกมาให้กันครับ
ครับ โอ้
เพิ่นสิให้หน้าที่สุดท้ายแล้วครับ
โอ้โธ
อ่ืม
โอ้โห
ครับ
สื่อท่านบ่เนาะบัดนาทีสุดท้ายให้มัน
อืม
ครับ
ทันเด้อพี่น้อง
ครับ
อืมเฮ็ดจั่งใดบัดนี้คือสิไปซื้อทันเนาะอืมมีตัว
ตัวตัวไหนนะ เก้าเจ็ดสามห้า
อาจารย์มี มีมีตัวไหนแน่กว่าอาจารย์
เก้าเจ็ดสามห้า
เก้าเจ็ดกับสามห้า
ครับผม
บ่บ่เป็นสี่ตัวตีครับ
กาซี่ตัวครับตัดเอาเลยครับ เพื่อนไหนมาเป็นจังสันครับ
โอ้เป็น
มันเป็นมันเป็นถ้ำครับ
เก้าเจ็ดสามห้า
เป็นเป็นเลขสี่ตัว
เก้าเจ็ดสามห้า
ครับ
เก้าเจ็ดสามห้า
จดไว้แน่พ่อจดไว้แน่
อืม
ปากกาปากกา
ปากกามาจดไว้แน่สิลืมให้จับเอาอาจารย์โอจับเป็นตัวใดแน่ค่ะ
อืมปากกาไม่มี อืม ไม่ได้ปากกามา
เอาสามหาครับเจ็ดสามหา
เจ็ด
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
ครับ แต่ว่าเก่ามาเด่นอยู่แล้วครับ พี่น้อง
เก้าเจ็ดสามห้า
เก้านี่สิเป็นตัวใดได้ค่ะ
เก้าสามห้าเจ็ดสามห้าสิบ่
เออแมนครับตาเราเลยอยู่ในนั้นเลยบ่หนีครับบ่หนีแน่นั่นแหละครับเพิ่นให้ตัวนี้แหละบ่พลาดเลย
อืม อืม
อืม
อืม
ให้ตัดเอาได้อดวงผู้ใดได้ก็ได้เด้ออยู่ในนี่แหละบ่หนีจากนี่เลยแต่ว่าเก่า
จับคู่เขียนไว้นะว่าจับคู่มันคือ บ่เอากระดาษ
ครับไม่มี
มากอยู่เก้าเจ็ดสามห้า
เก้าเจ็ดสามห้า
อืม
มีเก้าเจ็ด
อืมสาม
เป็นเลขสี่ตัวครับ
เก้าเจ็ด สามห้า
เก้าสามห้ากับเจ็ดสามห้า
ครับ
สามตัว
แต่ว่าส่วนมากมันบ่หนีกันไกลเด้มันบ่ได้ซับกันไกลดอกส่วนมากบางเที่ยก็เลี่ยงเลย
ให้จับคู่เอาในสี่ตัว
ครับ ครับ
มีเก้า มีเจ็ด มีสาม มีห้านะคะ
ครับครับ วงในล่าสุดเลยนะครับล่าสุดสุดล่าสุดเลยวินาทีสุดท้าย
โอ้ ค่ะ อาจารย์โอ๊ตไปได้เลขเขามาจังไดคะนี่
แล้วเป็น ครับ อันนี้ก็คือปูเพิ่นสิโทรบอกเลยครับ โดยตรงเลยเพิ่นสิไล่บอกเลยครับ
โอ้สนิทกับปู เป็นคนใกล้ชิดเพื่อนบ่ค่ะ
อืม
แมนครับ
ด่วนโค้งสุดท้าย
คนใกล้ชิดเลย ครับ มีอหย่างปุ๊บแล้วสิโพสต์แล้วสิบอกเฉพาะเลยครับ
ค่ะ
ครับครับ
เป็นจังไดฝันดีบ่อาจารย์งวดนี่เป็นตาได้เฮบ่
ฝันดีฝันดีฝันดีเนาะโอ้ขนลุกขนลุก
โอ้ฝันจังไดค่ะ
อันฝันเนี่ยฝันนี่ก็ที่ว่าฝันนั่นล่ะผีมาบอกกันล่ะ อืมผีมาบอกกันก็เลยถามมื้อนั้นมือมือว่านนี่คุยกันเนาะ
ค่ะ
ลืมลืมลืมตีความฝันให้ฟังก็เลยถามว่าอันอันเจ้าตายเจ้าไปอยู่ไสว่าซั่น
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยว่าอันข่อยไป16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลนั่นล่ะพะนะเที่ยวไปเที่ยวมาว่าซั่นอืม
โอ้โห ค่ะ
กะกะกะเอาแล้วแต่มากเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่บอกเด้อ
อืม
คือ
ครับผม
เลขหลักก็คือเก้าเจ็ดสามห้าอย่างเงี้ยครับอาจารย์เนาะตัดเล่นเอาใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่เลขหลักคือเก้าเจ็ดสามห้าครับด่วนสุดเลย
จับผู้ถือว่าน้อบาดนี้
ให้รีบไปเลยนะครับให้ทันนะครับ ขอบคุณมากครับคันผู้ใดได้เด้อโชคดีน้ำกัน
อืม
เพิ่งได้มาสดสดร้อนๆเลยเนาะอาจารย์
ครับ ได้มาสดๆร้อนๆเลยรีบโทรบอกเลยกลัว
โอ
FC ไม่ได้
โอ
้
โอ้้
โทรด่วนเลย
ค่ะ โทษด่วน
ครับ โทรด่วนเลยครับพี่น้อง
อืม ครับ
อาจารย์ไปรู้จักเพิ่นทางอุบลพุ่นบ่ค่ะ
ด่วนด่วนวินาทีสุดท้ายเลย ครับ ครับผม
อาจารย์ไปอันบวงสรวงหมองเดียวกันบ่แม่นหมองเดียวกันที่อาจารย์ไปบวงสรวงบ่
มองมองเดียวกันนะครับ มองหาสิบล้านแตกเลยครับ
โอ้ห้าสิบล้าน
โอ
มองหาสิบล้านแตกแล้วก็มาล่าสุดก็สามตัวศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็นี่แหละครับ
้
ต่องวดเลย
โอ
ตัวนี้
้
ค่ะ
เลย
งวดที่สาม
แม่นครับงวดที่สามของกุ้มมันที่อยู่ที่นี่ครับ
อืมครับ
อื
อืมอืม
ม
ครับผม
อืม
เฮาก็บ่เอ่ยชื่อเอ่ยวัดเพิ่นดอกเนาะ
บ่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 เอ้ยครับบ่
โอ้
ค่ะ
บ่ให้เอ้ย
โหเพิ่นเพิ่นบ่ให้เอ่ยบ่ครับ
เอาเป็น
อืม
เป็นเลขหลุด
บ่บ่ต้องเอ้ยครับ
อืม อืม
วงใน
ครับ ครับวงในครับ
อืม อืม
อาดมาไกลเนาะค่ะสายอุบลอาจารย์ก็ไปบวงสรวงคือไป
ครับ อืม ไป
ครับ
ด้วยตัวเองแล้วก็แตก
อืม
อาจารย์ไปสัมผัสมาแล้ว
ครับ
อืมอาอาจารย์เพิ่นไปเป็นพราหมณ์บวงสรวงอยู่หั่น
สัมผัสมาแล้วครับของแท้ครับอยู่นั่น
อืม
อืม
ฝ่าพาเลยเหรอครับเปียงเลย
โอ้โธ
โอ้โหกลางเว้นบ่
่
เออ
ค่ะ
กล้าว่าครับยังเว้นกับเป็นกลางคืนกับเป็นครับ
อืม
บวงบวงอยู่นี่ฝ่าพาลงมาเลยครับ
อ้าวฟ้าผ่า
อืม
บ่มีฝนบ่ค่ะ
อืม ตั้งเข้าอยู่ตั้งเข้าอยู่ครับ คิดว่าวังตะไลนี่ มาได้จังไหนร้อยเมตรนี่ร้อยร้อยพื้นมาเลยครับ
โอ้โธ่
ร้อยมาห่านบวงสรวงกันไหม
โอ้ โอ้ปานนั้น
อืม
มาแตกตึมใส่ห่านบวงสรวงเลยห่วย
เลย
โอ้
<laughs> ก็ย่านอยู่เด้อ
โอ้ตอนตอนอาจารย์เป็นพราหมณ์
เมียนเมียนครับ
เป็นทำพิธีบ่ครับ
ไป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 เป็นถ้ำไปกาวครับ
โอ้ไปเป็นพราหมณ์พราหมณ์กล่าว
ค่ะ
ครับ
พิธี
ครับ แล้วก็ไปเฮ็ดใบสีพร้อมครับ
โอ้
คืออยู่ในเหตุการณ์
เมียนครับไปเฮ็ดใบสีถวายพ่อเลยเด้โดยตรงเลยครับ
อืม ครับ
ถวายองค์ปู่ใหญ่แล้วเด้
โอ
อ๋อครับ
ชุดให้ญ่เลยชุดเป็นแสนกว่าพุ่นนะครับ
ป๊าด
เพิ่นจ้าง
อืม
วัดมีพญานาคบ่ค่ะหรือจั่งใดทางพุ่น
มีสุยัง
อืม
มีพญานาคก็มี เทพก็มีเทวดาก็หลาย
อืม
อาจารย์
หลาย
เจ้าภาพที่ถูกห้าสิบล้านนี่เขาเน้นตัวนี้ไหมครับผม
อ่า เจ้าภาพที่เน้นน่าจะน่าจะได้นะพ่อเพิ่นน่าจะบอกนะ ครับ
ตัวนี้แหละเพิ่นเอาที่เดียวกันบ่ค่ะ
ใช่ ใช่ที่เดียวกันเลยครับ
โอ้เพิ่นไปเอากับปู่เนี่ย
แม่นครับ
ปู่ทางอุบลเราเนี่ย
ภายในสี่ตัวนี้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
ย้ำอีกแน่อาจารย์
ครับครับภายในสี่ตัวนะครับ ย้ำให้ก็คือเก้าเก้าเจ็ดสามห้านะครับ
ให้จับคู่เอา
สี่ตัว ครับผม
มีเก้า มีเจ็ด มีสาม มีห้านะคะ
ครับครับผม สายบ่ว่างเลยนี่ สายตัวสายตัวตลอดเลยตัวสายอยู่
โอ้กำกำลังรอสายอยู่แม่นบ่เดี๋ยวนี้ผู้บางคนก็ได้
ค่ะ
ครับผม
อืมอืมครับอืม
โอ้ก็เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
เอา อืม
ครับเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ
ได้
อืม
ได้มา
ด่วนสุดด่วนสุดนะครับ
ทันไหมเนี่ยอาจารย์ทันไหมนี่
เอาให้ทันนะครับ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามนะครับ
อืม อืม
ขอให้โชคดี
ครับผม
ครับผมอ่า
ครับ
นะ
อ่าก็ก็ขอบคุณขอบคุณอาจารย์นายด้วยครับ เด้อ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผม อ้าว FC ครับ อันนี้เป็นเลขด่วนจากปู่ใหญ่ทางอุบลครับ FC ครับบ่เป็นเลขอาจารย์นะครับเด้อเป็นเลขปู่นะครับว่าเพราะว่างวดที่แรกเพิ่นถึงได้หาสิบล้านกัน งวดสองมากันหนึ่งศูนย์เก้าได้เต็มเต็มๆกัน งวดนี้ก็งวดที่สามครับ FC ครับกะอืมว่า อ่าสี่ตัวมีอยู่เก้าเจ็ดสามห้าครับพี่ครับตัดเลนก็มีอ่าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดสามห้าครับ FC ครับอ่า FC ก็มักกระจัดขัดกระพานนะครับเด้อเป็นด่วนเนาะครับเนาะอันนี้ด่วนที่สุดเลยครับ FC ครับอืมเพิ่นว่าจักสิลงท่านบ่ลงท่านก็สิลงให้ให้ท่านเวลาครับ FC ครับอืมมักกระจัดขัดกระพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ FC ครับ เอาสำหรับคลิปนี้กาสิขอยุติเอาไว้เพียงส่ำนี้ครับ FC ครับพอกันอีกครั้งหนึ่งครับมือแรงครับเฮชัยโยชัยโยไปพร้อมกันนะครับเด้อ FC ครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีงามๆครับ.